เราจะมาดูกันหน่อยสิคะว่าผลกระทบจาก climate change ในปีที่ผ่านๆมา หรือแม้กระทั่งบางที่ยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะแต่ละที่มีที่ไหนกันบ้างนะคะ
ครับ
เราไปเริ่มกันที่อิรักกันก่อน อันนี้โอ้โห อ่านแล้วน่าตกใจมากเลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าผู้ที่รับผลกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าที่ประเทศอิรักเนี่ยนะคะ มีช่วงหนึ่งเนี่ยท้องฟ้าที่ประเทศของเขาเนี่ยกลายเป็นสีส้มเลย แน่นอนว่าบ้านเราถ้าเป็นสีส้มก็คือจะเป็นแค่ช่วงพระอาทิตย์จะตกนะคะ
อ่าใช่ครับสวย
แต่คืออิรักเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแค่ความสวยแบบนั้น คือมันเป็นในส่วนของพายุทรายค่ะอาจารย์
ๆอืม
เขาบอกว่าพายุทรายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถล่มอิรักเนี่ยแค่สองเดือนนะคะมาถึงแปดลูก คือเอาง่ายๆว่าในสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆอาจจะมีมาลูกหนึ่งเลย ก็คือเขาบอกว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทำให้มีคนเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลประมาณ ห้าพัน คน อันนี้ถือว่าเป็นอย่างน้อยนะคะ
อืม
คือมากกว่า ห้าพัน คนเลยทีเดียว เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะอาจารย์
อยู่มันเยอะขึ้นมันถี่ขึ้นเนาะ
เออ ใช่ค่ะ และที่สำคัญก็คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าอาจจะเป็นอีกผลลัพธ์หนึ่งของ climate change ที่ทำให้ประเทศเขาเนี่ยเจอสภาวะแบบนี้
Climate change
และที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่ประเทศเดียวนะคะ แถบๆนั้นเนี่ยทุกประเทศเจอหมดกันเลยค่ะอาจารย์ แบบนี้อาจารย์คิดว่าก็น่าจะมาจาก climate change เหมือนกันไหมคะ
ก็จริงๆ อย่างเมื่อกี้ที่เราเกริ่นไว้นะว่ามันเป็นเรื่องของตัวระบบนิเวศอย่างเงี้ยครับจริงๆ ถ้าภาพกระแสน้ำเอาไปในทะเลก่อน
อืม ค่ะ
เอ่อเวลาธารน้ำมันละลายจากน้ำที่เคยเป็นน้ำเย็นมันก็กลายเป็นน้ำที่มันอุ่น
อืม
พอกระแสน้ำในทะเลมันเปลี่ยนนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของตัวความกดอากาศแรงกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็ทำให้เกิดในเรื่องของตัวพายุในลักษณะใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆซึ่งแน่นอนนะครับต้นกำเนิดของมันส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะมันก็ต้องบอกได้ว่ามันเกิดมาจากเรื่องของตัว
อืม
global warming ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดตัว
ค่ะ
climate change
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปตอนแรกที่เราคุยกันในเชิงของวิทยาศาสตร์เขาก็ยังมีความเชื่อว่าถ้าเรายังไม่ไม่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ผลกระทบตรงนี้มันก็จะมีเกิดขึ้นในทุกๆที่ในทุกๆมุม
ค่ะ อืม ก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่จะเจอเรื่องอะไรอ่า
ในลักษณะไหนใช่ครับ
มาดูอีกประเทศหนึ่งกันบ้างค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าให้ดูภาพกันก่อนเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชม รัฐมนตรีของตูวาลูนะคะเขาได้มีการจัดงานขึ้นมางานหนึ่งค่ะอาจารย์
อืม
เป็นการแถลงข่าวท่ามกลางทะเลที่เรียกได้ว่าเขาบอกว่าแบบนี้แหละ จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ขึ้น
ถ้ามนุษย์เราไม่ได้มีการดูแลโลก ไม่ได้มีการรักษาในส่วนของสภาพแวดล้อมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่โอ้โห เป็นไวรัลเนี่ยโด่งดังเลยในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าการที่เขามาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกลางทะเลแบบนี้เนี่ย เพื่ออยากจะให้สื่อมวลชนแล้วก็คนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นว่าแถบประเทศเขาเนี่ยกำลังจะเป็นแบบนี้จริงๆ ในอนาคตอันใกล้ด้วยนะคะ อาจจะเป็น ห้าสิบ ปี หรือถ้าอ่ะนานหน่อยก็อาจจะเป็นร้อยปี แต่เขาบอกว่าถึงจะเป็นร้อยปีวันหนึ่งก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ก็มีความเป็นไปได้นะครับ อย่างของเมืองไทยเราก็มีคนพยากรณ์ไว้เนาะ
อืม
ปี สองพันห้าสิบ กรุงเทพอาจจะอยู่ ใต้ทะเล
อ่า
แล้วก็จริงๆก็อินโดนีเซียก็เป็นตัวอย่างอันนึงอยู่แล้วนอกจากนี้ก็จะมีในฝั่งที่อยู่พวกแบบหมู่เกาะฟิจิอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เริ่มมีการทำสัญญากันแล้ว ว่าถ้าสมมุติว่าหมู่เกาะของเขาเนี่ยจมทะเลขออพยพประชาชนไปอยู่อีกประเทศหนึ่งนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการเตรียมการที่จะต้องไปเผชิญกับเรื่องของตัวน้ำท่วม ที่เกิดมาจากเรื่องของตัวระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเนี่ยครับ ก็
ค่ะ
มีคนส่งเสียงแล้วก็พยายามสร้างความตระหนักให้มันให้มันแรงขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
เห็นภาพของผลกระทบจริงๆ ซึ่งมุมนี้ผมว่ามันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่กระแสโลกก็พยายามที่จะป้องกันอยู่
ใช่ค่ะ อืม แล้วเขาก็บอกว่าไม่แน่นะประเทศเขาอนาคตอาจจะหายไปเลยจากแผนที่
เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นผลกระทบที่เราหยิบมาฝากกันนะคะ ไปดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง เขาบอกว่าฟ้าผ่าในอาร์กติกค่ะอาจารย์ เขาบอกว่า มีปริมาณเพิ่มขึ้นเนี่ย ยี่สิบ เท่าเลย จากที่เคยเกิดขึ้นน่ะนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือมีปริมาณฝนมากกว่าหิมะด้วย อันนี้ถือเป็นความแปลกในบริเวณนั้นนะคะ และนอกเหนือจากนี้ก็คือกรณีน้ำท่วม น้ำท่วมหนักในหลาย ๆ พื้นที่ ไทยเราก็เคยมีเหมือนกันนะคะ น้ำป่าทะลักเอยต่างประเทศก็มีในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย ควีนแลนด์ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งพายุถล่ม
อืม
รวมไปถึงแผ่นดินไหวค่ะอาจารย์
ครับ
อันนี้ต้องพูดถึงกันหน่อย แผ่นดินไหวหลัง ๆ มาเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ ไม่ได้น่าจะไกลตัวแล้ว บ้านเราก็มีมาเหมือนกัน จากการที่ได้รับผลกระทบจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็จะแต่มันอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเรื่องของตัวแผ่นดินไหวก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวการเคลื่อนตัวการเคลื่อนตัวของพวกดินที่อยู่ภายใต้ชั้นดินนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนมันก็ส่งผลกระทบต่อกันถ้าระบบนิเวศเอาแบบง่ายๆดินข้างบนไม่แข็งแรงดินข้างล่างเคลื่อนตัวนิดนึงมันก็ทำให้ส่งผลกระทบที่มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบางสาเหตุเริ่มต้นอาจจะไม่ได้เกิดมาจากเรื่องของตัว
อืม อืม ค่ะ
global warming ตรงๆแต่ว่าในภาพรวมครับมันก็มีส่วนที่มันที่มันสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แล้วที่กรณีต่างๆที่เราพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะอาจารย์อาจารย์ว่าในมุมมองของอาจารย์ตอนนี้เนี่ย
ครับ
โลกของเรานี่คืออยู่ในขั้นวิกฤตหรือว่ายังไหวอยู่คะอาจารย์
ถ้าเป็นข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับก็พยากรณ์ไว้ว่าถ้าเรายังไม่ทำอะไร
อืม
ในอีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะเกิดวิกฤตแน่นอน
แล้วในส่วนของด้านนวัตกรรมล่ะคะอาจารย์ อาจารย์คิดว่าการนำนวัตกรรมมา อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็ได้ แต่อาจจะเป็นหนทางหนึ่งในการที่จะช่วยโลกของเราเนี่ยอาจารย์มองว่านวัตกรรมด้านไหนยังไงบ้างคะ
ในเชิงนวัตกรรมเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ที่นอร์เวย์ชื่อ Northern Lights Project Equinor เนี่ยครับ
เป็นไงคะ
จะมีวิศวกรที่คิดวิธีการในการที่จะเรียกกันว่าคาร์บอนไดออกไซด์จะไป capture มันจะไปจับไอตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในกระบวนการของการผลิตเลย
อืม อืม อ่า
ผลิตออกมาเสร็จปุ๊บสมมตินะครับมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เสร็จปุ๊บก็จะเอาตรงเนี้ยเป็นเครื่องมือที่จะเข้าไปจับแล้วก็ดูดมันออกมา
ค่ะ อืม
วิธีการของเขาก็คือจะทำเป็นเหมือนอุปกรณ์โรงงานขนาดเล็กอันหนึ่งเข้าไปเชื่อมกับขั้นตอนในการผลิตพลังงาน
ค่ะ
ในขั้นตอนของการผลิตพลังงานเนี่ยตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ไปดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มา
อืมเหมือนคอยกรองไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ดูดเก็บมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาตัวนี้ส่งต่อเข้าไปในทะเลแล้วก็เอาไปฝังแล้วก็เอาไปเก็บไว้อยู่ที่ใต้พื้นทะเล
อืม โอ้
อีกอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวสตาร์ทอัพบริษัทนี้ชื่อ Carbon Limit
อืม
สิ่งที่เขาทำก็คือเขาทำตัวนาโนเทคโนโลยีแล้วก็สร้างลักษณะของตัวซีเมนต์ขึ้นมาเป็นทางเดินเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวซีเมนต์ตัวนี้ทำหน้าที่ในเรื่องของการดูดคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นตัวซีเมนต์เนี้ยก็ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆกับตัวฟองน้ำ
อืม
คอยซับคอยดูดตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันถูกปล่อยออกมาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าถ้าเราไปทำตามพื้นถนน
อ่า ค่ะ อืม
มีคนขับรถไปปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาไอ้ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการเก็บแล้วก็เอามากักไว้เพราะฉะนั้นในในกระบวนการของการคิดนวัตกรรมของกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเนี่ยก็จะมีความพยายามตั้งแต่ไปติดอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมรวมไปจนถึงในเรื่องของการที่บอกว่าจะไป
อืม
capture
อืม
คาร์บอนเนี่ยในส่วนที่เป็นเรื่องของตัวโลจิสติกกับเรื่องของตัวรถยนต์ด้วยครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าพยายามหาหลากหลายทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ในการที่จะมาเป็นในส่วนของทางออกที่จะช่วยแบ่งเบาแล้วกันเนาะให้แบบว่าคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆมันน้อยลงนะคะ คุณผู้ชมพูดถึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ก็ ก็ถือเป็นข่าวดีด้วยนะคะ